ครับจากเมื่อสักครู่ที่ถ่ายคลิปให้ดูนะครับ เอฟ ซี อ่าจะเห็นว่า หลังจากที่เรา DIY นะครับ ใบมีดตัดหญ้านะครับ แล้วนะครับ ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ จะเป็นรูปฟันนะครับลึกประมาณหนึ่งเซนนะครับ ห่างกันประมาณหนึ่งเซนนะครับ เอฟ ซี เป็นใบมีดนะครับที่ช่างเอได้ทดลองตัดหญ้าในสวนนะครับประมาณหนึ่งเดือนแล้วนะครับทดสอบดู กับระบบเก่าที่เราเจียใบมีดอย่างนี้นะครับอ่าครับ ซึ่งต่างกันเยอะนะครับเมื่อสักครู่ที่ช่างเอลองให้ดูนะครับมีการ ตัดหญ้าให้เสมอกับดินนะครับหรือฟันดินนะครับถ้าเราใช้ระบบแบบเก่านะครับ เวลาเราฟันดินนะครับ ใบก็จะ สึกเร็วนะครับสึกเร็วแล้วก็จะไม่ค่อยเข้านะครับเวลาเราไปตัดหญ้า หญ้าปกตินะครับ ถ้าเราไม่ได้ฟันลงดินนะครับจะไม่เข้า ต้องมาฝนใหม่นะครับ แล้วเวลาเราตัดต้นไม้นะครับที่มีลักษณะเป็นตอและมีรากนะครับเราจะทำลายทั้งตอทั้งรากครับแบบนี้ก็จะ เวลาฟันนะครับจะก็จะใช้กำลังเครื่องเยอะนะครับ ทำให้ เหมือนเราเอามีดไปฟันดินนะครับแต่ลักษณะนี้นะครับเหมือนกับเราเอาไปถากนะครับเอาไปเสียมเอาจอบไป ถากนะครับวิธีการนี้ก็จะ ดีกว่านะครับเพราะว่าเขาจะลักษณะเขาจะเป็นฟันอย่างนี้นะครับ และเวลานะครับเวลาเราจะไปตัดหญ้าปกตินะครับเราไม่ต้องฝนเลยนะครับ เอฟ ซี สามารถตัดได้เลยนะครับตัดได้เลยโดยที่ ทำครั้งเดียวนะครับตัดได้ตลอดนะครับ จนกว่าใบมีดนี่ จนจนกว่าฟันเนี่ยจะสึกนะครับ เอฟ ซี สึก จากนั้นเราก็เอา เครื่องเจียนะครับมา ทำเป็นร่องใหม่นะครับนะครับซึ่งใช้เวลาก็นานพอสมควรนะครับจนกว่า ตัวฟันจะสึกนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวจะช่างเอจะมาสอนวิธีการนะครับ ครับ เรามาดูนะครับหลังจากที่เราตัดให้ดูเมื่อกี้นะครับ ลักษณะดินก็จะจะเป็นอย่างไรนะครับ นี่ครับเราไม่ต้องใช้เสียมใช้จอบยากเลยนะครับ เอฟ ซี บริเวณ รากบริเวณอะไรเกลี้ยงไปหมดเลยครับลักษณะก็จะเป็นเห็นไหมครับอาจจะมีรอยฟันของ ใบมีดตัดหญ้านะครับที่ช่างเอ DIY นะครับ ตัวนี้จะถากดินได้ดีมากๆเลยนะครับ เอฟ ซี ไม่ว่าจะเป็นตอหญ้าฝรั่ง หรือจะเป็นหญ้าคานะครับหญ้าคานี่ยิ่งออกดีเลยครับออกเป็น โคนต้นเลยนะครับ เอฟ ซี ทำให้เราไม่ต้องไปเสียเวลา ค่าหญ้ายากนะครับ ตัดครั้งเดียวนี่ก็อยู่ได้นานนะครับ เอฟ ซี อยู่ได้นานเลยเดี๋ยวช่างเอจะ มา สอนวิธีการเจียนะครับเจียอย่างไรนะครับ เอฟ ซี เจียอย่างไร เอฟ ซี ดูเลยนะครับ ครับผมอ่านี่ครับคือลักษณะของใบมีดนะครับ เอฟ ซี ใบมีด เครื่องตัดหญ้านะครับ ครับจากเมื่อสักครู่ที่ช่างเอ ถ่ายทำให้ดูนะครับ ลักษณะใบมีดก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับเป็นรูปฟัน นี่ครับเราจะ ใช้ นี่ครับลูกหมูนะครับเป็นใบตัดบางนะครับ เอฟ ซี เราจะ ทำเป็นรูปฟันนะครับโดยเข้าประมาณหนึ่งเซนนะครับกว้างหนึ่งเซนนะครับ เอฟ ซี อ่าเราสังเกตดูนะครับจะเห็นได้ชัดเจนนะครับส่วนตัวที่ยังไม่ได้ทำนะครับก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับผม เราจะทำทั้งสองข้างนะครับ ช่างเอจะทำให้ข้างหนึ่งข้างหนึ่งข้างใดข้างหนึ่งก่อนนะครับ นี่ครับตัวนี้ยังไม่ได้ทำนะครับเราจะ ทำให้ดูว่าทำอย่างไรนะครับ เอฟ ซี เรากะเอาก็ได้ครับพอประมาณก็ได้นะครับ เอฟ ซี นี่ครับผม <laughs> เสร็จแล้วครับมีแขกไม่รับเชิญมาส่งเสียงนะครับ เอฟ ซี อ่าจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับผมเวลาเราทำแล้วนะครับ อ่าไม่ผิดหวังนะครับสำหรับ ใช้ถากถางถากนะครับถากไม่ถางถางก็ได้นะครับถากถางนะครับอ่าเพื่อจะ ปลูก อ่าผักนะครับหรือว่าจะปลูก ต้นไม้กันนะครับ สามารถทำได้นะครับทำได้ง่ายด้วยนะครับ เอฟ ซี อ่า โดยที่ใบมีดนะครับ อาจจะเป็นใบมีดเก่าของเราก็ได้นะครับ เราทำไว้ข้างเดียวก็ได้นะครับ ไว้ข้างเดียวอย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าสำหรับเราเวลาเราตัดหญ้า ตามสนามฟุตบอลนะครับ เราก็ กลับมาอีกซีกหนึ่งก็ได้นะครับ แต่ว่า สำหรับช่างเอนะครับ ใช้ด้านเดียวนะครับ ไม่ต้องฝนนะครับ เจียครั้งเดียวใช้ได้ตลอดจนกว่า ตัวฟันนี่จะสึกนะครับ เอฟ ซี สามารถตัดหญ้าได้เตียนเลยครับ เอฟ ซี สำหรับงาน DIY ช่างเอทำได้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่างเอทำได้ด้วยนะครับ คลิป สาระมีความรู้นะครับ สับกระดิ่งด้วยนะครับ เอฟ ซี สวัสดีครับ